นี่น้องเสื้อขาวครับ
เนี่ย อ่า
แข่งทีมไหนครับ สุสุพรรณบุร
สุพรรณบุรี
อ้าวีหันหากล้องหน่อยแล้วสุพรรณบุรี
เฮ้เอาแลคตาซอยพลังของคนทุ่มเทเฮ
เย้โอ้โห้ ชุดสีดำเชียร์ทีมไหนครับน้องเสื้อขาวกับน้องเสื้อชมพูตรงนู้นนะฮะเออนั่นแหละน้องน้องนั่นแหละฮะน้องนั่นแหละฮะเออนั่นแหละน้องมองกล้องตรงมา มองตรงมา มองตรงมา มองตรงมาเอ
น้องก็ยังงงอ่ะ
อนั่นแหละครับ
น้องก็ยังงง
ยังสับสนครับยังสับสน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
คือเอาจริงคือเอาจริงนะถ้ามาดูแชมป์กีฬา เจ เอช ดี เราต้องรู้มุมกล้องนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูมีคนรู้มุมกล้องเสื้อฟ้าๆที่พร้อมพร้อมเกรงอยู่แล้วนะเสื้อฟ้าๆพร้อมเกรงอยู่นะฮะเดี๋ยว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 
อ่า ใคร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 เต้ใคร
ครูครูอัคนาหรือเปล่าครับสามสองหนึ่งหันหลังมาครับคิวครับหันหลังมานี่โอ้โห
เด้ โอ้โห
จัดไปครับลูกนี้ครับ
ใครครับรอเจอครูอัคนาครับ คู่ต่อไปเจอกันแน่นอนครับแหมเหมียวเหมียวเหมียวมารัวๆ
มาน้อยอุ้ยนี่หิวข้าวเลยครับเสื้อม่วงทางนู้นฮะ
เสื้อม่วงจากไหนครับ
จากไหนครับน้องจากไหนฮะ บอกว่ามาจากบ้านค่ะ
มาจากบ้านค่ะ
ครับมาจากบ้านค่ะหัวเราะคิกคักใหญ่เลยฮะเออ
จะจะมาจากไหนก็ก็เรื่องของหนูค่ะพี่ขา
ใช่ครับนั่นแหละฮะ
เธอบอกเสื้อดำเนี่ยฮะเสื้อดำเนี่ยมาจากไหนครับโอ้โหยิ้มสวยด้วยถ้ากล้องตัวไหนสีแดงนะน้องยิ้มให้เลยนั่นแหละถึงแม้น้องจะกินขนมอยู่ก็ตาม
เอ อ
ชื่อขนม
เอาเอาอุ้ยอุ้ย
พี่จะไม่พูดอ่ะถึงแม้น้องจะดมยาดมอยู่ก็ตามนะ
เออ เออนะฮะ
ตอนนี้ออกจอแล้วเห็นทั่วประเทศแล้วนะครับ
นี่ฮะอ่าก็ต้องบอกว่ามารอนะจะเป็นคู่สองคู่สามอันนี้ผมรู้ครับ
ครับ
กองเชียร์ของกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับผม
อ๋อ
โบกมือให้กล้องได้ไหมฮะด้านนู้นครับมองตรงมาครับมองตรงมาอ่า
เออ
นั่นแหละครับอย่างนั้นแหละครับให้ความร่วมมือครับแล้ว
เอ๊ะต้องแบบนี้
นี ขอบคุณมากครับที่ช่วยทำมาหากินต้องแบบนี้ครับและรู้มุมกล้องนี่
เออ แม่